สวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะเนาะมื้อนี้นะคะอยู่ทางจังหวัดศรีสะเกษนะคะสิพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาติดตามเลขของคุณตาอาคมนะคะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นมีความฝันนะคะงวดที่แล้วนะคะ เพิ่นบอกถือ19ถือเต็มๆเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะได้เฮกันทางหมู่บ้านนะคะเลขของคุณตาอาคมนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็เลยว่าสิพาท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะ มาติดตามตัวเลขของคุณตาไปพร้อมๆกันนะคะวันนี้เพิ่นฝันแล้วนะคะท่านผู้ชมฝันดีนะคะ จะว่าฝันดีหรือว่าฝันร้ายนะคะมิ่งก็บอกบ่ถึงนะคะเนาะเดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมๆกันค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะคุณตาคมสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีคร
ค่ะ
ับสวัสดีครับ
ับ
คุณตาอาคมได้เลขตัวใดเนาะงวดวันที่2พฤษภาคมพ.ศ. 2565คุณตาฝันหรือบ่ครับ เป็นกำลังคิดอยู่เด้อครับท่านผู้ชมเนาะ กำลังคิดอยู่ เว้าความฝันสู่ FC ฟังหนะครับ
94 92
94 92
97
97ฝันว่าจังไดครับนี่
ฝันวันนึง บอกไปเล่นบาสอะไรอย่างเขา เปิดหอกระจายข่าวให้ฟัง
เปิดหอกระจายข่าว
ครับ ไอ้ มาให้หิงเบาข่าวให้ฟังนะ
ครับครับครับ
ไปสมัครเล่นบอลเล่ โอเล่นบาส
ไปสมัครเรียนบาส
เล่นบาส
ครับ
ก็ไม่แค่นี้หรอ
มีแค่นี้ สั้นๆแค่นี้ ฝันจังไดต่อมีนกมาบอกบ่ นกมาบอกบ่ครับ
มี
นกบอกว่าจังไดครับ กำลังคิดอยู่เด้อครับท่านผู้ชม
4 บวก 7
4บวก7
เออ
4บวก7
เออ
ฟังเอาเด้อครับท่านผู้ชมเนาะแอดมินเนาะแอดมินไอ้ก็ดี มากันหลายช่องนะครับเนาะ
มาอะไรช่อง
4 บวก 7
4บวก7กับตัวเลขก็ตัวใดก่อนเฮ้ยที่แล้วมาเมื่อกี้นี่นะ
94 92 97
74
4 บวก 7
4บวก7
4 บวก 7
ครับ เดี๋ยวให้ตาอาคมเพิ่นใส่ความคิดอีกก่อนครับท่านผู้ชม
ครับ
เนาะ แต่เลขตัวที่บอกตัวที่ได้แล้วมานั่นอยู่คือเก่าบ่ครับ
อยู่คือเก่า
อยู่คือเก่าเนาะ
อยู่คือเก่า
เพียงแต่ได้ตัวนี้มาเพิ่ม
เออ
โอ้
92ซื้อเลย
92
เออ92คือเก่าละ
อืม ครับครับครับ
โตที่แล้วที่ว่าให้มานี่ตัวใดคะตาอาคม
ตัวที่แล้วเนี่ยโอ้ไปถึงแล้วบ่ดิ แต่ก่อนนั้นถึงแล้วบ่ดิ ได้แล้วบ่ดิ
ก็นี่แหละครับกำลังมาเอานี่แหละครับกำลังมาถามตาอาคมเนาะ
งวดก่อนไป
เอิงวดก่อนถือ91
เก่านึงเออ
ครับผม 19 19 19งวดนี้ก็เลยมาตามล่าสุดครับ
ตามลายอีกแล้ว
<laughs> มาตามล่าอีกครับ
โอ้
อัน ฟังหัวกระจายข่าวเอาเนาะเลขตัวนี้เนาะ
ครับ
ครับผมครับผม
ตาเราว่าเราฝัน
โอ้ฝันว่าเขาประกาศข่าวเนาะ
แม่น
เขาประกาศข่าวเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ ตาอาคมฝันว่าจังไหนแน่อีกครับ
บ่ได้ฝันยัง เห็นอยู่หนึ่ง
บ่
บางเศร้านี่ก็ได้ยินอยู่
ยินว่าจังไหนครับ
มาหิงประกาศว่าไปสมัครเล่นบาทนำเขาเด้อ
โอ้ครับครับครับ
เขาเปิดศรีสะเกษเขาเปิด
อืมครับครับครับ อืม เนาะครับเนาะตัวเลขก็เป็นตัวที่เพิ่นว่านั่นแหละครับท่านผู้ชม
ครับครับครับ
เป็นตัวเลขตัวที่เพิ่นว่าเนาะ แต่ท่านผู้ชม
92
92
เออ92
แน่นอน
ยงนี่โปงเนี่ยค่ะคุณตาคมแต่92แน่นอน
92 เดี๋ยวเลยครับด้วยกำลังใส่ความคิดครับ
92 93 94นี่แหละ
92 93 94มั่นใจตัวใดที่สุด
เออ 93
93ครับ
92
92
เออ
สรุปแล้วเป็น92เนาะ
92 93เนี่ย
ครับผมครับผมโอ้ ครับ92 93ครับท่านผู้ชม
เออ
92 93
มันคุณตาจะมั่นใจหลายคือ92เพิ่นเว้าหลายเทื่อ
ครับ แมนแมนแมนตาอาคมสิมั่นใจ92ที่สุด
ค่ะ
อืม
ครับ เดี๋ยวให้แอดมินไอถามก่อนครับ
ขอสอบถาม บ่รู้ว่าคุณตาเพิ่นจะยังจำได้บ่ <laughs> งวดที่แล้วที่ว่า19คุณตาบอก19นี่คุณตาฝันบ่คะ
จำได้เลย ก็ฝันอยู่
เป็นฝัน
เมื่อคืนนี่ฝัน
ครับ
ที่ฝันอีหยัง โอ้ ผมถึงยิ่งไหน
ถึกยิ่ง
ถึงยิ่งขาอยู่ตำหนิยังอยู่
ฝันเมื่อคืนนี่บ่
ฝันว่าถึงยิ่ง
ว่า ไปรบ
ไปลบ
เพิ่นยิ่งถึงไหมโอ้หมอ ผมนี่แหละเป็นหมอ
ครับ
บอกว่าไปยิงหมอยิงหมอเขาก็ยิงถือขาผม ตำหนิมีอยู่
อืม ครับ อื เนาะครับเนาะ
ดิน อิหยังล่ะ เขาสามร้อยยอดอย่างนั้น
โอ้เขา300ยอด
เออ
ครับครับครับ สรุปแล้วก็เป็นตัวเลข92ครับ92เนาะครับเนาะ
ก็โซ
92นี่มักแห้งครับตาอาคมเพิ่นมักแห้งครับ
เออเออ
เนาะก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับ
ลองเบิ่ง
งวดวันที่2พฤษภาคมพ.ศ. 2565ครับท่านผู้ชม
เออ
แน่นอนแล้วล่ะครับเนาะครับเนาะ
ครับ
ถ้าถามักชุดเก่าก็สิเบิ่งตัวเลขเนาะครับ
ครับครับครับ
เดี๋ยวเบาแอมก็สิให้เบิ่งตัวเลขของตาอาคม
เออ
ที่เพิ่นบอกฟังอาทิตย์ก่อนๆนั่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ได้มาล่าสุดก็ มั่นใจแห้ง92ครับ เดี๋ยวเบาแอมเราทงก็สิ จดตัวเลขไปแคปหน้าจอเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
อย่าลืมเก่าซีน้ำเด้อ
หัว94นำบ่ครับ
เออ
อย่าลืม94
เออ
ครับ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 อย่าลืม94เพิ่นว่าตาอาคมเนาะครับเนาะ
อืมอืม อืม
ครับขอบคุณได้หลายครับขอบคุณตาอาคมได้หลาย
เออ
ขอบคุณ
นะครับ
เออ
ค่ะ คุณตาคมขอบคุณ
เอ
สวัสดี
ค่ะ
อสาธุสาธุ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุเออ แค่นี้ละ
เดี๋ยวแอดมินสิสอบถามกับทางช่อง บ่าวแอมลอทงนะคะ แล้วก็พี่ทองมีสามดาวให้ท่านผู้ชมฟังนะคะว่า ตัวเลขนะคะ ที่คุณตาให้ก่อนหน้านั้นเป็นตัวใดนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เออ
แล้วก็19ที่คุณตาให้มาคุณตาฝันว่าจังใดนะคะท่านผู้ชม
โอ้
นายแอมจำได้บ่คะ
เพิ่นว่ามีนกมีกามาบอกเพิ่น
โอ้
เออ
มีเป็นนกเป็นกามาบอกเพิ่น
แม่นมาเว้าใส่หูให้ฟังเลยครับ
ค่ะ
มาเว้าให้ฟังแต่ตัวเลขอาทิตย์ก่อนน่ะก็จำบ่ค่อยได้
เออเออ
อาทิตย์ก่อนเพิ่นบอก65
โอ้
65นี่มั่นใจแห้งเพิ่นว่า
ค่ะ
แต่มาอาทิตย์นี้เพิ่นเปลี่ยนตัวเลข
เพิ่นว่าเป็น92
92ครับ
92นะคะท่านผู้ชมเนาะโดย
เก้าสี่วันหนึ่ง
94นำ
เออ
ค่ะ94นำนะคะ
เออ
โดยสรุปแล้วนะคะงวดที่แล้วที่บอกถึก19นะคะท่านผู้ชมก็คือ
ครับ
มีเป็นกานะคะ มาห้อง
อืม
คือจังห้องได้ยินเสียงในหูนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เออ
มาบอกเป็น1991ก็ปรากฏว่าเลขเขาของคุณตาอีหลีนะคะ คุณตาอาคมนะคะท่านผู้ชมเนาะ
อืม ครับ
งวดที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วที่ช่อง พี่บ่าวแอมลอทงนะคะกับพี่ทองมี2ดาว3ดาวนะคะ มาติดตามเพิ่นให้เป็น65แต่ว่าพอมาอาทิตย์นี้เพิ่นว่า92กับ94นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ครับ
ลองนำไปพิจารณากันเบิ่งนะคะสำหรับ
เออลองไปพิจารณาเบิ่ง
ตัวเลข ของคุณตาอาคมนะคะเนาะ
เออ
เขาก็ถูกกันทั้งหมู่บ้านนำหมู่บ้านนี่
อืม
เออ
ถูกกันเบิดเลย
ค่ะ
ถูกเบิด
ครับ
โอ
เขามาหลายงวดแห้ง้ บนว่าถือแต่งวดหนึ่งงวดเดียว
อืม
บ่าวแอมเราส่งมาตามสองงวดแต่เขาทั้งสองงวดครับ
โอ
บอกเรื่อย้ๆ
ฮะ
บอกเรื่อยๆนั่นเนาะ
ครับบอกเรื่อยๆถือเรื่อยๆถือมาตลอด
ค่ะ
<laughs>
<laughs>
แต่ตัวเลขของเพิ่นอยากหลายตัวแน่ก็
เออ
ค่ะ
ฟังจับจุดเอานะครับ
เออ
ค่ะ
เออ
นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ตาอาคมครับหันหน้ามานะครับผมโอ้ยสุดยอดเลยเนาะพิษเก่าแล้วบ่ครับ
ครับ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
สำหรับคลิปนี้นะคะคอมเมนต์ไพมักนะคะท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้กับช่องไอสตาร์ channel นะคะสตาร์ channel นะคะบ่าวแอมรอทงพีทองมีสามดาวนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ยิ้มนะ หนึ่งสองยิ้มหน่อยตาคมหนึ่งสอง
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งเพื่อที่ว่าจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของทั้งสองช่องนะคะท่านผู้ชม
เออยิ้มนะจักหน่อย
สองช่องสามช่องสี่ช่องนะคะ
เออ
สำหรับคลิปนี้มีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ